คริสติน่า ภรรยา เอส กันตพงศ์เคลื่อนไหวแล้วหลังโซเชียลแห่คอมเมนต์ถามสนั่นไอจีว่าสรุปพระเอกหนุ่มฟื้นหรือยังสืบเนื่องจากประเด็นรูปที่วัดท่าไม้โพสต์ เผยให้เห็นพระเอกหนุ่มลุกขึ้นนั่งไหว้ ล่าสุดวันนี้วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คริสติน่า ภรรยา เอส กันตพงศ์โพสต์ไอจีว่า ทางครอบครัวขอขอบคุณพี่เอสุภชัยที่แวะมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลนะคะ ครอบครัวเตรียมแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ พร้อมแพทย์และพี่เอ เพื่อแจ้งอาการของสามีดิฉันให้ทราบอย่างเหมาะสม จะได้ไม่มีข้อมูลเท็จใดๆที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากครอบครัวค่ะ โปรดอดใจรอและให้เวลาพวกเราอีกหน่อยนะคะ พวกเรากำลังพยายามอย่างเต็มที่และทำทุกอย่างให้ดีที่สุดในแบบของพวกเราค่ะ ขอบคุณมากที่เข้าใจและยังคงสนับสนุนพวกเรานะคะ We are thankful for P. A. Supachai to come visit us in the hospital นะคะ The family is preparing to have an official statement together with doctor and Pa to inform about my husband's symptom in a proper manner so that there are no misinformation ค่ะ Please be patient and give us a little more time because we are overwhelmed and trying our best already ค่ะ Thank you so much for your understanding and for keep supporting us นะคะ.